สวัสดีครับ สวัสดีนักวางระเบิดทุกๆคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Bomberman นะครับ เรียกว่าเป็น Bomberman ภาคแรกสุดเลยก็ว่าได้ ผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่ามันเป็นเกมที่เมื่อก่อนเคยเล่น เคยเล่นในไอ้นี่ ในไหนนะ สมัยเกมตลับอะ นะครับ แล้วพอดีผมไปเจอเกมมาเว้ย คือเราสามารถหาเล่นในเว็บได้ทั่วไปเลยนะครับ การบังคับนะครับก็ใช้แค่ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ มีปุ่ม Enter เอาไว้ Start แล้วก็ปุ่ม Shift สำหรับ Select นะครับ อ่ะ เริ่มเลย ใช้ ZX นะครับในการควบคุมตัว Z และตัว X นะครับ ไม่รู้ว่า <laughs> เด็กยุคนี้จะทันเกมแบบนี้ไหมเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมเซียน Bomberman ภาคนี้มากนะฮะ ถ้าไม่พลาดนะ <laughs> เกมก็คือเนี่ย ถ้าใครที่เล่น Bomberman ภาคปัจจุบันอยู่นะครับ เกมก็จะประมาณนี้เลยก็คือเป็นการวางระเบิดนะครับ แล้วก็ จัดการศัตรูให้หมดนั่นเอง เกมมีแค่นี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรมากเลย อุ้ยอุ้ยตกใจหมดนึกว่าจะตายซะแล้วเมื่อกี้ อ้าวไอ้นี่มันเหลี่ยม เอ้ยอย่า โดยตัวเกมนะครับ1ด่านมันจะมีด่านก็คือรู้สึกว่าจะเล่นไปได้เรื่อยๆนะแล้วก็ด่านแต่ละด่านเนี่ยจะมีไอเทมให้1ชิ้น ซึ่งจะซ่อนอยู่ตามอันนี้ฮะเนี่ยตัวบล็อกหินตัวเนี้ยครับตรงกำแพงตัวพวกนี้ ถ้าเราสามารถทำลายกำแพงก็จะมีโอกาสเจอ ไอเทมนะครับ แล้วก็ผ่านด่านโดยการ เมื่อมีเสียงตึ้งก็คือเสียงของ เราผ่านด่านแล้วนั่นเอง ทีเนี้ยหน้าที่ของเราคืออะไรครับ การไล่ระเบิดกำแพงเพื่อหาประตูนั่นเอง มีเวลานะครับ เกมนี้เราจะเอ่ยเฉยไม่ได้นะครับ ถ้าเอ่ยเฉยปุ๊บเราแพ้เลย เพราะว่าถ้าเวลาหมดปุ๊บมันจะมีน่าจะมีมอนเหรียญออกมานะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประตูเจอละ แต่ตอนเนี้ยผมอยากได้ของก่อน ผมอยากได้ไอเทม ซึ่ง เป็นไอเทมที่ดีนะครับ เราไม่สามารถ เลือกไอเทมได้นะ เพราะว่า1ด่านมันมีแค่อันเดียว เราต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ห้ามตาย ถ้าเราตายเนี่ย ของที่เรามีติดตัวทุกชิ้นนะครับ ไอเทมทุกอย่างจะหลุดหมดเลย แล้วก็ต้องไป นั่งหาใหม่หมดนะฮะ ซึ่ง บอกเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยฮะเหนื่อยแบบว่าท้ออ่ะ <laughs> เจอละ ไอ้นี่นะครับ ผมจะบอกว่าน้องผมเนี่ย เรียกมันว่า Snack Jack นะครับ นี่เราได้ Snack Jack แล้วนะฮะ Snack Jack จะช่วยให้ ความยาวของไฟเพิ่มขึ้นนั่นเอง โหคิดถึงมากเลยนะ จริงๆ ใครที่อยากเล่นได้ ใครที่อยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ description link ลิงก์ไว้ใน description นะครับ สามารถไป หาเล่นได้ ซึ่งไม่ได้มีแค่เกมนี้นะ มันมีหลายเกมมาก อย่างพวกแบบว่า มาริโอเอ้ย อะไรเอ้ย สมัยก่อนนะครับ มีเต็มไปหมดเลย สามารถหาเล่นได้นะครับ เฮ้ย มันไม่ตายได้ไงนั่น นี่ไง ไอตัวนี้มัน มอนตัวนี้มันเพี้ยนๆนิดนึงนะ ไอตัวสีฟ้าเนี่ย วิ่งเร็วนะ แต่ว่ามันแปลกๆนิดนึง สวย เมื่อกี้เราได้ Snack Jack ไปแล้วผมขอเรียก Snack Jack นะเราติดเรียก Snack Jack มากเลย ใครไม่รู้ว่าทำไมถึงเรียก Snack Jack นะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะว่า ทำไมถึงเรียก Snack Jack นะครับ เดี๋ยวเคลียร์มอนอุ้ยอู้เกือบไปแล้วใจนี่หายวาบเลย อยู่ดีเองก็เดินลงมา อะไรเนี่ย นี่ไง ไปกิน อันนี้ระเบิดปุ๊บ ผมจำได้เลยด่าน3คือด่านที่จะพลิกชีวิตเราไว้ทุกคน เพราะว่า ด่านอันนี้เราอยู่ที่ด่านที่2นะครับเรียบร้อย ด่านที่3เนี่ยมันจะมีไอเทมที่เป็นระเบิดเวลาก็คือ เมื่อเราเก็บแล้วเนี่ย เราสามารถกด ให้ระเบิดเนี่ยระเบิดตามช่วงเวลาที่เราต้องการได้ คือมีนั้นปุ๊บนะบอกเลยว่าเกม easy เลยครับ เราจะเล่นแบบง่ายมากตอนเนี้ยเราก็ต้อง ระเบิดจับจังหวะมอนไม่ให้โดนมอนชนตายซะก่อนอันนี้คือ เพิ่มจำนวนของลูกระเบิดนะครับผมเรียกว่าเลข6เลข6เพราะมันเหมือนเลข6นะเมื่อกี้ ข้อสำคัญของเกมนี้ครับห้ามระเบิดประตูเด็ดขาดนะครับถ้าเราเอาระเบิดไปวางแล้วมันระเบิดใส่ประตูนะมอนจะออกมาเพียบเลย ด่าน3แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นไปจนถึงไอเทมได้จนครบนะครับก็น่าจะหยุดเพียงแค่นั้นอย่า อู้ ยังไม่ถึงไหนเลย ที่หายน่าจะมีพวกไอเทมพิเศษนะครับที่จะหายไปอย่างพวกระเบิดเวลาน่าจะหายนะ อ๋องั้นก็สบายแล้วขอแค่ ยังมีความยาวของระเบิดอยู่ผมก็ยังสามารถชนะเจ้า monster พวกนี้ได้ ไม่ยากไม่ยากนี่เลยเอาไปเลย double kill ไปหนึ่ง step เอ้ยอยา แล้วก็นี่เลยดักไว้ เรียบร้อยครับหาของครับตอนนี้วาง ด่านนี้จะได้ระเบิดเวลาผมอยากได้มากนี่ได้แล้วทุกคนนี่แหละคือระเบิดเวลานะครับ เนี่ยผมว่าระเบิดลูกนี้นะครับระเบิดลูกนี้จะไม่ระเบิดจนกว่าเราจะกดปุ่ม X นะครับหรือ น่าจะปุ่ม B มั้งถ้าเป็นแพดของ Famicom นะครับ เกมก็จะเล่นง่ายขึ้นยกเว้นแต่ว่า เราไปกด ระเบิดใส่ตัวเองนะครับ stage 4แล้ว ผมรู้สึกว่าด่านที่จะเล่นจนได้ไอเทมครบจะมีถึงด่านที่ ผมไม่มั่นใจให้ว่าด่านเท่าไหร่8หรือ9นี่แหละมั้งฮะ ไอตัวนี้มันเหลี่ยม มันเหลี่ยมตัวนี้เห็นนะ เองเจอเอง พอดี <laughs> พูดไปด้วยเล่นไปด้วยแล้วแบบผมเสียสมาธิมากเลย ปกติเราเล่นเงียบๆไงจริงๆนะใครที่ เคยเล่นแบบนี้นะครับเราจะ ค่อนข้าง พูดแล้วก็เสียสมาธิได้ง่ายนะครับก็คือพูดไปด้วยเล่นไปด้วย นักแคสเกมทุกคนจะเป็นเหมือนกันหมดเลยนี่ไปไหน เคลียร์ monster ให้หมดก่อนครับสำคัญที่สุด คือ monster ทีนี้ตรงนี้เหลือตัวเดียวฮะ ระเบิดระเบิด พยายามเล่นใจเย็นนะครับเล่น <laughs> เล่นรีบเดี๋ยวตาย เพราะว่าผมเนี่ยพลาดกับ การเล่นแบบนี้บ่อยมากนะครับ หลบดีๆหลบดีๆ เราระเบิดตรงนี้ดีกว่า ระวังไฟด้วยนะครับก็คือระเบิดปุ๊บเราเดินออกไปไม่ได้นะมันยังมีสะเก็ดไฟอยู่เนี่ย แค่นั้นก็เพียงพอที่จะทำให้เราสลายได้แล้วนะฮะ จืด ลงมา หาของหาของอยู่ไหนอยู่ไหน นี่หลบได้แล้วอันนี้เป็น item ช่วยให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คความเร็วจากตรงนี้นะฮะ เห็นไหมตัวละครเราจะวิ่งเร็วขึ้นประมาณ1ก็จะช่วยให้เราหลบระเบิดหรือว่าหลบ monster ได้ง่ายขึ้น stage 5โบนัสหรือเปล่า อ๋อยังไม่โบนัสนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรขอเพียงแค่เรามี เฮ้ย โอ้โดนอยู่เยี่ยม ผมก็จะหลบไอ้ตัวนั่นซะหน่อย ระเบิดให้หมด แล้วก็ห้ามไปเผลอระเบิดใส่ item นะครับ ถ้าเราระเบิดใส่ item จะไหม้ไปเลยนะฮะ ก็เจ๊งฮะ มานี่มานี่ อยู่ไหนเมื่อกี้ได้เลข6มานะได้ระเบิดเพิ่มอีก1ลูก นี่ไง1 2อ้าววางผิด <laughs> โอ้หลังๆมานี่ผมบอกเลยระเบิด 4-5 ลูกนี่สะใจมากฮะแบบวางเรียงเงี้ยระเบิดทีหนึ่งได้ทั้งแมป มานี่เจ้า ถัง ไอ้มอนถังเรียบร้อยฮะ หาประตูผ่านด่าน ขนาด ความยาวของไฟแล้วก็จำนวนระเบิดเท่านั้นนะครับที่จะเหลือได้ เรียบร้อย ตังตังเยี่ยม bonus stage อันนี้บนด่านโบนัสครับแล้วคือไล่ระเบิดมอนให้ตายให้หมดก็พอ ระเบิดโดนตัวเองไม่เป็นไรนะครับอันนี้ไม่ตาย ซึ่งมันมีวิธีฮะโดยการกด ระเบิด แล้วกดปุ่ม2ปุ่มค้างไว้ฮะ เราก็จะกลายเป็น ต้องกดระเบิดก่อน นี่เราก็จะกลายเป็นแบบนี้ฮะ โห โอ้กระตุก กระตุกมาก อันนี้ใช้ได้แค่ด่านนี้นะครับเพราะว่าด่านจริงเราใช้เนี่ย คุณสลายแน่นอนนะใช้ไม่ได้นะครับ นี่ระเบิด เก็บแต้มเก็บแต้ม เกมสมัยก่อนนะครับเขาแข่งกันเรื่องแต้มนะครับ ยิ่งแต้มเยอะก็ แสดงว่าไม่ทัน ยิ่งแต้มเยอะก็แสดงว่าคุณเล่นเก่งนั่นเอง stage 6ครับ บึ้มบึ้มไป ผมรอ item ชิ้นสำคัญอยู่นะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จังหวะเมื่อกี้นะครับคืออาจจะบึ้มตัวเองสลายได้นะฮะ ด่านนี้น่าจะได้ Snack Jack หรือเปล่าผมไม่มั่นใจ ลงมานี่เพื่อน นี่ไงกวนตีนเหรอเราฮะ หลบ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 ประตูสวย เกมเร็วฮะโอ้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้ผมเกือบโดนระเบิดตายแล้ว อ้าวไม่โดนตัวนั้น นี่ เยี่ยมนะการมีระเบิดเวลาเท่ากับ เราจะ easy ได้โดยง่าย อ๋อนี่ไงนี่ไงโอเค4ลูกนะครับระเบิดที่เราวางได้ตอนนี้ เยี่ยม stage ถัดไป stage 7เนี่ยเจอ monster ใหม่แล้วฮะไอมอนตัวนี้มันเดินทะลุกำแพงได้นะครับนี่เห็นปะ แต่วิธีฆ่าง่ายๆครับเราก็ระเบิดกำแพงพร้อมกับมันไปเลย <laughs> ไม่ยาก มันจะมีมอน bug ด้วยนะทุกคนมันจะมีไอตัวเนี้ยไอตัวถังเนี่ยที่มันจะ bug ครับก็คือเหมือนว่า มันอะพยายามจะไล่เราและเราอยู่ในมุมที่มันไล่ไม่ได้มันก็เลยเดินอยู่กับที่ไปเลยฮะ ไอตัวนี้มัน เซียนนะ ไอตัวลูกน้ำเนี่ย มานี่โอ้โหนี่ฉลาด ฉลาดฉลาดยังไงฉลาดยังไง ขึ้นมานี่ เป็นแค่ AI อย่ามาฉลาดกว่ามนุษย์ว่ะ วาง ระเบิดSnack Jack เพิ่มความยาวเป็น3บล็อกนะครับ เพราะแค่นี้น่าจะโอเคนะถ้าเล่นไปด่านหลังๆเนี่ยด่าน 20-30 เนี่ยโอ้โหคุณ Snack Jack คุณ10 อัน 20 อันอย่างเงี้ยโอ้โห10บล็อกเผลอๆบางทีหลบเองยังยากเลย แต่ถามว่าเจอแล้วเก็บไหมก็เก็บอยู่ดี ของมันให้ด่านเดียวด่านหนึ่งด่านหนึ่งชิ้นเนี่ยไม่เก็บก็เสียดายใช่ไหม เองมานี่ มานี่ นี่ไง วางแบบนี้วางแบบนี้แล้วก็ระเบิดลูกแรกเพื่อมันออกมาครับแล้วก็ระเบิดลูก2ใส่มันเลย นี่เอ้ยเกือบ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  โอ้ประตูเยี่ยม3 4เดินลงหลบ <laughs> เสียวประตูเหลือเกิน โอ้ยกดผิด นี่แหละฮะ ความสวยโอ้โหได้ซ้ำอ่ะสมมติมันเป็นของซ้ำนะครับเราไม่ต้องการ สมมติถ้าเราไปเผลอกดระเบิดใส่เนี่ยอุ้ย เฮ้ยมีมอนออกด้วยเหรอ ตายแล้วตายแล้วอันนี้ผมไม่รู้ อันนี้ผมไม่รู้มาก่อน ว่ามัน มีมอนออกมาด้วย ผมนึกว่ามันแค่สลายไปเว้ยเมื่อก่อนเล่นมันแค่สลายไปครับ โอ้โหพลาดอันนี้เกือบไปแล้วเมื่อกี้ เกือบสลายเพราะโดนมอนจ้วงเขาแล้วเนี่ย บักเรียบร้อยตัวนั้น นี่เลยบักก็โดนไปบักก็โดนไปมานี่ไอ้ผ้า เรียบร้อยฮะ เข้าด่านแล้วเมื่อกี้เราเผาหัวใจไปละ เรียบร้อยฮะ ตั้งตั้ง เศษ9ไหนดูซิด่านนี้จะได้อะไร monster ใหม่โผล่มาแล้วครับ ไอตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะมันคือตัวที่เดินทะลุได้แล้วก็เร็วด้วยนะครับตัวนี้มันเร็วมาก หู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  เกือบไปแล้วตัวบั๊กฮะตัวบั๊กงี้ไว้ใจไม่ได้ครับเผื่อเราเข้าไปใกล้ปุ๊บแล้วก็มัน สวนขึ้นมานี่คือ รู้เรื่อง อันนี้ผมต้องวางแบบนี้แล้วก็แบบนี้ ก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้strategy เล็กน้อยฮะเกมนี้ เรียบร้อยครับเคลียร์ อันนี้ก็หาไอเทมฮะหุย โทษนะครับ GG ครับผมเราไม่สามารถเดินผ่านระเบิดได้นะครับมันมีไอเทมอยู่ที่เราสามารถเดินผ่านระเบิดได้แต่เมื่อกี้ผมกดลงมาแล้วก็ใช้แผนฮะ นี่ถ้าไม่ตาย สลายเลย ก็จะมาโชว์เซียน มาโชว์โง่ให้เห็นเอ้ยผมยังวิ่งเร็วอยู่ แสดงว่าน่าจะหายแค่อันนี้แหละฮะ อันนี้ผมไม่สามารถควบคุมระเบิดได้แล้วนะครับ ต้องไปหาด่านหลังๆนู่นน่ะ เอ้ย มันจะสวนออกมาทำไม ไอ้ น้ำโอ้ย ลงมา สวย หลบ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  เนี่ยดูดิ ไอเนี่ยมันคือวิ่งผ่านระเบิดเว้ย คือเราสามารถวิ่งผ่านระเบิดได้นะ นี่ แล้วเมื่อกี้เพิ่งผมได้ทีหลังอะแล้วก็แบบ แย่เลยเจอประตูละ เข้า เหลือไอเทมอีกหนึ่งชิ้นนะครับด่านนี้คิดว่าน่าจะได้ไอเทมชิ้นนั้นละก็คือไอเทมที่ทำให้เราสามารถเดินทะลุกำแพงได้นั่นเอง ก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับแต่ตอนนี้มันเล่นยากเพราะว่า ผมอะไม่มีไอ้นี่แล้ว เฮ้ยเย็ดนะ อย่า ผมต้อง จัดการไอ้นี่ก่อน อุ้ย วางงี้ วางงี้ เขาจะไปไหนไม่ได้ยังไงล่ะ โห ไม่มีอะไรแล้ว มันก็เล่นได้ฮะแต่มันจะช้าหน่อยครับเพราะว่าเรา ควบคุมระเบิดไม่ได้นั่นเองอย่านะ อย่านะ มา <laughs> ผมไปหลบอะไรตรงนั้นวะเนี่ย ตัดสินใจพลาดไปนะเมื่อกี้ โอ้ยเอาจริงเฮ้ยผมบอกว่าผมเล่นเซียนนะรู้สึกรอบนี้เล่นพลาดเยอะมากอาจจะเพราะว่า พูดไปด้วยนะครับแล้วก็เล่นไปด้วยทำให้เสียสมาธิได้ง่ายๆนั่นเอง เฮ้ย โอ้เจ๊จ้า ต้องบอกว่าชีวิตเนี่ยไลฟ์เนี่ยเหลือ6ตาย1ครั้งเท่ากับทำให้เรารีบเล่นนะครับแล้วเราก็จะตายบ่อยขึ้น นั่นเอง เฮ้ยผมไม่ได้เผลอเผาไว้ใช่ไหมเนี่ยประตูเจอแล้วครับ แล้วก็ทีเนี้ยเหลือ item ฮะ อยู่ตรงไหนเอ่ยอันนี้ต้องระเบิดไปเนี่ย <laughs> ผมไปวางพลาดนี่คือ เจอละนี่แหละฮะ item ที่ทำให้เราสามารถ เดินทะลุกำแพงได้ โอเคเรียบร้อยนี่ฮะ item นั้นทำให้เราสามารถเห็นไหมฮะเดินทะลุอย่างนี้ได้ พวก monster พื้นฐานก็จะทำอะไรเราไม่ได้นะครับ สำหรับ Bomberman นะครับก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า มันหมดแล้วนะครับที่เหลือมันก็วน loop นะครับเกมในสมัยก่อนเนี่ยเป็นเกมที่ เล่นได้ไม่นานหรือเรียกว่า มันเป็นเกมที่เอาไว้เล่นแค่1รอบจบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการวน loop แล้วก็ด่านหรือว่าอะไรพวกนี้มันก็จะยากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากลองเล่น Bomberman แล้วก็อยากลอง challenge ตัวเองนะครับไปในด่านที่สูงยิ่งขึ้นนะครับก็ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับก็ไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับชอบ กดไลค์ไม่ชอบกด dislike แล้วเจอกัน